Hi Hi วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Noah's Heart นั่นเอง โอ้ เกมก็คือเพิ่งเปิดตัววันที่ 21 ธันวานะ ก็คือตอน3ทุ่ม ก็คือเปิดเซิร์ฟอะมันตอน3ทุ่ม ก็ในเกมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือปรับสุดทุกอย่างแล้วนะจ๊ะ นี่ ก็อาชีพที่เกียร์เล่นนะ เล่นเป็นนักธนูเนาะ มันมี4อาชีพให้เลือกนะ ให้เลือกก็คือมีโล่ดาบ แล้วก็หอก assassin แล้วก็ธนูแค่นี้แหละ แล้วก็เหมือนจะมียิบย่อยอีกนะ เหมือนจะมียิบย่อยอีก ก็คืออาชีพที่เล่นเนี่ยมันจะมีหน้าไม้กับดาวกระจายเหมือนเป็น เขาเรียกว่า ดาวกระจายอ่ะ ดาวกระจายอ่ะ เนี่ยพอแบบเรามาอยู่ในเกมใช่ป่ะ ต้นไม้มันจะแบบเคลื่อนไหวอ่ะ แบบลมแรงแล้วก็มีต้นไม้ขยับอะไรแบบเนี้ย ให้ความแบบรู้สึกว่าลมมันแรง ก็เดี๋ยววันนี้จะมา เขาเรียกว่าอะไรนะ มาสุ่มกาชา มาสุ่มกาชา ไม่แน่ใจนะว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ประมาณสัก 30-40 นะ เพราะว่าในกระเป๋าเนี่ยมันมีตัวสุ่มเนี่ยอยู่ 24 นะ แล้วก็มีเพชรอยู่อีกประมาณ 3,000 ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะสุ่มได้เท่าไหร่ เต้น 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 ยั่วยั่วยั่วไปค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาลองสุ่มดูนะว่าจะได้ไหม นี่ มีเพชรอยู่ 4,000 นะ อันเนี้ยก็ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ได้นะ ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ เรือกระดาษปะ เนี่ย ทำภารกิจมาก็เยอะนะ แต่ทำไมไม่ได้ก็ไม่รู้ อันนี้SSR เนี่ยอยู่ที่ 1% นะ แล้วก็อันบนเนี่ยมันจะได้เยอะกว่า นี่ 2.5% นะ ได้เยอะกว่านะ ก็เดี๋ยวจะมาลองสุ่มกันเลยนะจ๊ะว่าจะได้เท่าไหร่ เท่าที่คิดปะ มันใช้ทีละ10ใช่ไหม ก็ยังไม่เคยลองใช้เพชรสุ่มเอานะ อาจจะใช้ประมาณ 2,000 หรือเปล่า 2,000 ก็จะได้อีก2รอบก็จะเป็น 40 ก็ประมาณนั้น ก็มาลองสุ่มกันเลย ว่าจะได้ SSR ไหม เอานะ สุ่มแล้วนะ เฮ้ยแก
嗨，
อุ้ย
终于见到你了。
อุ้ย อันนี้ SSR เฮ้ย
一起开始冒险吧。
เปิดมาได้ SSR เลยอะ นักธนูด้วย ใช่ไหม นักธนูด้วย เป็นไงล่ะจ๊ะ ยั่วๆบดๆ นางสวยไหมล่ะ
天气真不错，陪你各处走走怎么样？
อันนี้อะไรอุ้ยอันนี้แล
看，
ระดับ R นะ
嗯，你找我？
อันนี้ SS เอ้ยอันนี้
别紧张，
SR
我只是个普通的战士而已。为女王的驾临而感动，而欢呼吧。
SR อันนี้ก็ระดับ R
在大地上流浪，
อันนี้ R
我遥望回不去的故乡。
ไม่อาก็ลุง
只想研究火车，只想钻研动力。
อุ้ยหนุ่มแว่นนะแก
可以的话，1%的天才加上99% 的疯，
อันนี้ อันนี้ก็ อานะอันนี้อา
1% 的天才加上百分。
ครบแล้วปะ น่าจะครบแล้ว
在大地上流浪，
อ๋อยังไม่ครบ ยังไม่ครบ
我遥望回不去的故乡。
我的酒庄开满了世界，
อุ้ยอันนี้นักดาบ
欢迎来品尝，保证流连忘返。
เหมือนฟลอเรนติโนเลยย่า ไม่ไม่ไม่ ไม่เหมือน ไม่เหมือน ก็คือสุ่มครั้งแรกเราได้ SSR มาเลยนะจ๊ะ คือแบบ ดวงดีนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป โอเค เดี๋ยวเราสุ่มอีกนะจ๊ะ ก็คือได้ตัวหน้าปกเลย ถ้าตัวผู้ชายข้างหลังนี้จะดีมาก โอเค สุ่ม ได้อะไร ได้อะไร อุ้ยสี อันนี้สีม่วงปะก็คือไม่ได้ SSR เนาะ
我的酒庄开满了世界，欢迎来品尝。
ไม่ได้สีทองอะ
天气真不错，陪你各处走走怎么样？看看我。
在大地上流浪，我遥望回不去的故乡。
治人重于治病，医学胜过巫术。你的身。
只想研究火车，只想钻研动力。可以的话，
我曾有很多苦恼。
不管是骑士团的工作，还是现在的工作，我都有好好完成哦。
อุ้ยตัวนี้สวย ตัวนี้สวย
无和有，就像一和零。
อุ้ยอันนี้ก็สวย
世界由此组成。
สวยทุกตัวเลยจ้ะ
酿造的步骤可不能马虎啊！
อุ้ย ชอบมาก
抱歉，
ต้องใช้แล้ว
忘记和你打招呼了。
คนเนี้ย
1%的天才加上99%的疯狂。
อ๋อ ก็คือสุ่มอีกรอบนึงเนี่ยจะใช้ประมาณ 2,700 เนาะ ก็คือจะครบ10 ไม่ใช่ครบ10 เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยว นี่คืออะไร หอกล้อง ก็คือ ใช้ 10 นาฬิกาเหรอ 10 เหรียญละกัน 10 เหรียญเนี่ย จะใช้ 2,700 เพชร ก็น่าจะได้อีกประมาณสัก 2 รอบปะ ก็เป็น 40 เนาะ โอเค เดี๋ยวเราสุ่มไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว มันจะต้องมีทรงมีสูตรหน่อยสิ ตอนนี้มันกลางวันใช่ปะ เอ้ย ไม่ใช่กลางวัน ตอนเย็นนี่ ใช่ไหม ตอนเย็นปะ กี่โมงละ ประมาณบ่ายเนาะ ประมาณบ่าย ใช่ไหม นี่ไง บ่ายๆ ต้องลองสุ่มตอนค่ำไหม เดี๋ยวลองสุ่มตอนค่ำ เดี๋ยวรับของก่อน ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ประมาณบ่ายๆนะ ก็คือประมาณบ่ายสองได้ แต่ตรงนี้ อ๋อ เวลาน่าจะไม่เดินนะ ตรงนั้นนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยว มันปรับเวลาไม่ได้อ่ะ นี่ไงบ่ายจริงๆด้วยบ่าย9นาที โอเค งั้นเดี๋ยวเราสุ่มไปเลยละกัน เราลอง เดี๋ยวกันนะ ต้องลอง โอ้ยไม่เอาไม่เอา โอเค โอเค มันต้องมีสูตร มาลองสุ่ม ขอ SSR อีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งวิ โอ้โห สีม่วงนะ
我的酒庄开满了世界，欢。
1%的天才加上靠自己的力量，开拓出前途，
อุ้ย อันนี้ใช้หอก
而不求任何人垂青。
只想研究火车，只想钻研动力。可以的话，
不管是骑士团的工作，还是现在的工作，我都有好好完成哦。
不要来烦我。只想研究火车，只想钻研动力。
我曾有很多苦恼，
เฮ้ย
直到发现了信仰。
ตัวอันนี้
我是一名乐师。
天气真不错，
ตัวที่มันแจกไอ้อะไรนะเวลา
陪你各处走走怎么样？
只想研究火车，只想钻研。
没办法，读书很重要，
อันนี้ตัวแจกนะ
但是帮助朋友也一样重要。总之，请多指教。
โอ้โห ดูสิ ก็คือเพชรเราไม่ถึงนะ เออ เพชรไม่ถึง อะไรนะ ตัวแจกนี่ไง เนี่ย เห็นปะ เออ เหมือนตัวที่รอไว้นับเวลา เออ เนี่ย ตัวนี้เลย เอ้า มันมีด้วยเหรอ นึกว่าไม่มี เดี๋ยว ลองไปดู มันเปลี่ยนรูปได้ไหม อ๋อ เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนรูปไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวดีกว่า เออ ไหนนะตัว อันนี้สิ นี่ เป็นไง อ๋อ ก็คือแต่ละตัวจะมีอาวุธประจำตัวด้วย นี่ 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 เห็นป้าด้านล่างอะ ตรงหน้าชื่อ เออ หน้าชื่อ หน้าชื่อ นี่
嗨，今天也要加油哦！我会努力为您应援的。
ว้า เป็นไง เดี๋ยว อยากเห็น คนนี้ คนนี้ ไม่ค่อย ทำไมนางไม่ตรงปกกัน อันนี้ อ๋อ อันนี้ใช้ดาบโล่ เฮ้ย ทำไมท่าคล้ายกันน่ะ โอ้ย อย่านะ อายจัง อะจู เดี๋ยว ลองดูนะ อันนี้อ่ะ อย่าพึ่งสิ
你我这两点之间，
ลอง
又一次建立了联系。
อัพเลเวลดู เดี๋ยวขอเรื่องตัวที่เราจะเล่นนะ อันนี้เหมือนจะเป็น support ปะ เอา ASR นี่แหละ แล้วก็ลองกด ตันที่เวล 29 เนาะ อันนี้อัพแล้วใช่ปะ อ๋อ อัพแล้ว อัพแล้ว นี่ไง นางเวล 29 แล้ว โอเค อ๋อ อันนี้เป็นคำพูดของนาง ใช่ปะ
哦，真是一场完美的胜利呢！
เป็นคำพูด เป็นคำพูด อันนี้ก็ซูมเข้าไปดูใกล้ๆ อุ๊ย อันนี้นางน่ารักนะ ก็ประมาณนี้เลย คือ สุ่มได้แค่นี้อ่ะ ได้ SSR ตัวเดียวเอง
今天也要加油哦！我会努力为您应援的。
แต่ก็ดีนะ อย่างน้อยก็ยังได้ อันนี้เราไม่สามารถแบบเอามายืนได้นะ เพราะว่า ตัวที่เราสุ่มเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับว่าผู้ติดตามของเราอีกทีนึงอ่ะ เวลาเราไปลงดันเจียนหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็จะแบบเหมือนลงเป็นตี้อ่ะ แบบก็จะมีพวกที่เราสุ่มมาด้วย ลงไปด้วย ลงมาช่วยต่อสู้อ่ะ ว่าเราแบบจะจัดทีมแบบไหนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เราสามารถยืม skill ของตัวที่เราสุ่มได้มาใช้ได้ด้วยนะ ประมาณนั้น เต้นก่อน เต้นก่อน แต่ว่าชอบตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เด็กผู้ชายที่ถือขวดไวน์นี่ไง
新的一天，从醇厚的酒酿中醒来。
เป็นสาย sup นะ โอ้ sup หมดเลยนี่ เนี่ย skill นาง sup หมดเลย เนี่ย ก็ดีอยู่นะ support โอเค ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็วันนี้มาสุ่มกาชาอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลย ก็เดี๋ยว ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อ่ะก็คือเมื่อกี้นี้ลืมนะ ก็ว่าจะให้ดู skill ตัวที่สุ่มมาได้นะ เขาเรียกอะไรเปิดกาชาได้แหละ ก็คือเราสามารถยืมเขาเรียกว่าอะไรนะ skill ของตัวที่เราสุ่มมาได้ใช่ปะ เดี๋ยวกันนะ อ๋อเดี๋ยวใช้ SSR นะ
今天也要加油哦！
นี่พอเรากดตรงเนี้ยมันดูนะอันนี้คือ
我会努力为您应援的。
skill ของนางนะด้านขวามืออ่ะขวามือในรูปอ่ะขวามือในรูปในรูป เนี่ยจะเห็นว่ามันมี skill นะเป็นแบบเหมือนตะแคงยิงแล้วก็ท่าชาร์จอะไรแบบนี้นะ อันนี้พอเราใช้แล้วด้านบนเห็นปะมันจะมีรูปเนี่ยตัวขอ
今天也要加油哦！
งนางอยู่
我会努力为您应援的。
ตรงหลังเลือดเราอ่ะ แล้วพอเราใช้มันก็จะเป็น skill ของนางเห็นไหม จึ๊บ จึ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวกดผิด มาเดี๋ยวลองใช้ ตัวอื่นดู เอาเป็น
跪安，
เอาตัวนี้ก่อน
愿你的烦恼逃之夭夭。
เนี่ย skill ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมสีเหลืองๆ โอเค นี่เห็นปะ skill มันก็จะเปลี่ยน นะ อุ้ยมีเสียงเพลงด้วยอ่ะ อุ้ยเก๋เก๋อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น buff ปะอ๋อมันเป็น support นี่ไง ตรงหน้าเวลเราอ่ะมันจะเป็นรูป เห็นปะเป็นรูป support อ่ะ อ๋อ support วิอันนี้ปล่อยขึ้น ปล่อยขึ้นเสียงจึ๊บ นี่ อันนี้ฮิวใช่ปะฮิวอยู่ ดีอ่ะอันนี้ดีอันนี้ดี ลองเป็น อ๋อตัวนี้
要不要坐下谈谈？
จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรใส่ผิวเหรอใส่ผิว
我这儿有笔大生意。
กดตรงนี้ อันนี้จะเป็น ดาบกับโล่ ปึ๊บปึ๊บ จะเป็นประมาณนี้เลย แต่ของน้องคนนี้เป็น
新的一天，
support นะ
从醇厚的酒酿中醒来。
น้องน่ารักอ่ะ อันนี้ก็แบบเหมือนโยนขวด แล้วก็อันนี้มันเหมือนเลี่ยงกาน้ำอ่ะ แล้วเราก็เหมือนจะต้องเดินไปเก็บ แล้วเห็นป้าหลอดเลือดเรามันก็จะขึ้น ตรงข้างล่างเลือดเนี่ยก็คือมันจะเป็นเหมือน buff นะ ประมาณนั้นมั้ง เนี่ย อ้าวหายไปแล้วอ่ะ เอาใหม่ นี่ไง เห็นไหม เนี่ย พอเวลาหมด buff ก็หายไป ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้แถมให้ อันนี้แถมให้ เพื่ออยากจะเห็น skill กันไง บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว